สบายดีท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้จะมาเว้าถึงอุปนิสัย และดวงชะตาของคนที่เกิดปีระกา แต่ก่อนจะไปหาฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะบ่พลาดคำทำนายในคลิปต่อไป ท่านที่เกิดปีระกา ธาตุภูมิที่แล้วแม่นเป็นหยักผู้ชาย ธาตุเหล็ก มิ่งขวัญโชคลาภอยู่ที่ต้นฝายหรือต้นยาง คนเกิดปีระกา เป็นคนที่ตรงไปตรงมา บ่อ้อมค้อม ต้องการใส่ใจจากผู้อื่น เป็นเจ้าภาพที่ดี และมัก entertain ผู้อื่น มักตกเป็นเป้าสายตา ด้วยการเยินยอ และบางครั้ง อาจแต่งตัวฟู่ฟ้าเพื่อเรียกความสนใจ คนเกิดปีระกา มักจะแต่งตัวสวยงามอยู่เสมอ เพราะเป็นคนที่ห่วงภาพลักษณ์ของตัวเอง คนเกิดปีนี้จะเป็นคนที่มีสัมผัสที่หก เป็นผู้ที่สังเกตการณ์ที่แม่นยำ ดังนั้น หากคิดว่าจะหลอกคนที่เกิดปีไก่นี่บ่ง่ายเลย เพราะชาวปีไก่มีพื้นฐานจิตใจที่ค่อนข้างระมัดระวัง ด้วยพรสวรรค์ในด้านนี้เหตุให้คนเกิดปีระกา สามารถแก้ไขปัญหาได้เก่ง เหมาะกับอาชีพแพทย์ นักสืบ นักจิตวิทยา และพยาบาล คนเกิดปีนี้บ่มักอยู่เฉยๆ นอกนั้นยังมีทักษะหลายๆด้านเฮ็ดให้ประสบความสำเร็จได้มากมาย แต่ชาวปีระกาก็ยังเป็นนักฝัน เป็นคนที่สร้างคิดสร้างฝัน เหตุให้คนปีระกา มักเฮ็ดให้คนฮักผิดหวังอยู่เสมอ เนื่องจากความเป็นจริงบ่เหมือนกับความฝันที่สวยงาม ที่คนปีระกาได้วาดฝันเอาไว้ แล้วคนเกิดปีระกา ก็ยังมีความเชื่อมั่นอย่างจริงจังว่า ความฝันเหล่านั้นน่าจะเป็นจริงขึ้นมาได้สักวันหนึ่ง คนเกิดปีระกา เป็นคนที่ทุ่มเทให้กับคนฮัก ถ้าได้ตกอยู่ในบ่วงของความฮักแล้ว ก็พร้อมที่จะมอบกายถวายชีวิตทำทุกอย่าง ตามใจคนฮัก ผู้ที่เกิดปีระกา ท่านกล่าวว่ามักอาภัพที่อยู่ จะผัดภาคจากญาติพี่น้องตั้งแต่น้อย เกิดที่นี่มักไปตั้งถิ่นฐานบ้านเฮือนหรือไปได้ดีในที่อื่น มีอำนาจวาสนาได้เป็นใหญ่ มีเกียรติยศชื่อเสียงมาสู่วงตระกูล เป็นชายท่านกล่าวว่ามักเจ้าชู้ มักหลงไหลมกหมุ่นในกามารมณ์ หากเป็นหญิงท่านว่าจะเป็นกุลสตรี เป็นแม่ศรีเฮือนมีวาสนาและจะมีคู่ครองที่ดี มีตำแหน่งหน้าที่การงานอันทรงเกียรติ สภาพส่วนตัวทั่วไป คนที่เกิดปีนี้ มักจะหู้สึกอาภัพในวาสนาของตนเอง มักใหญ่ใฝ่สูง มักขยันหมั่นเพียรในบางครั้ง ทำราชการจะก้าวหน้าพอสมควร ทำธุรกิจการค้าแม่นบ่ค่อยดี ขานอาสาเจ้านายดี หากได้หับการศึกษา มักเป็นคนที่มีความคิดริเริ่ม มีแนวทางแปลกๆ ที่เฮ็ดให้คนอื่นสนใจอยู่เสมอ เป็นชายมักเป็นคนเจ้าเสน่ห์ และเฮ็ดให้เพศตรงกันข้ามหลงไหลในคำเว้า หากเป็นหญิงจะมักเก็บความรู้สึกทางเพศไว้ได้ดี เอาใจเพศตรงกันข้ามเป็นเยี่ยม ปีระกาธาตุเหล็ก ท่านกล่าวว่ามักทำตัวเป็นคนเจ้าสำราญ บ่ฮู้จักคุณค่าของเงิน ใจกว้าง มีมิตรสหายบริวารหลาย พึ่งพาญาติมิตรสหายบ่ค่อยได้ วัยเด็กมักอาภัพ มักลำบาก เข้าสู่วัยชราแม่นชีวิตจะดีปานกลาง ท่านผู้เกิดปีระกา สิริตกอยู่ที่เข่าซ้ายของพระพรหม อังคารเป็นปาก ท่านกล่าวว่าเป็นคนที่เจรจาพาที คารมคมคายเป็นที่น่าพอใจต่อเพศตรงกันข้าม มักจะหลงไหลกลอุบายต่อเพศตรงกันข้าม พระหัตถ์เป็นใจ ท่านว่าใจหมักหมั่นอยู่ในศีลธรรม มักเรียนวิชาสารพัด แต่บ่ค่อยเก่ง ถึงขนาดว่าชำนิชำนาญ อาทิตย์เป็นที่นั่ง ท่านว่ามักมากในกามารมณ์ มั่วสุมกับเพศตรงกันข้าม มีเสน่ห์เป็นที่ฮักใคร่พึงพอใจต่อเพศตรงกันข้าม เป็นชายมักอาภัพในหน้าที่การงาน มีคู่ครองหลายคน เป็นหญิงมักมีความมักใหญ่ใฝ่สูง จะมีสามีที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี พุธกับศุกร์เป็นมือ ท่านว่ามีฝีไม้ลายมือดี เฮ็ดหยังได้ทุกอย่าง แต่จะเอาดีเด่นแม่นบ่ได้ เสาร์กับจันทร์เป็นเท้า ท่านกล่าวว่ามักเดินทางไกลอยู่เสมอ อยู่ที่ใดได้บ่นาน มักพเนจรไปตามที่ตนเองมัก ท่านผู้เกิดปีระกา ถ้าเกิดเวลากลางวันบ่สูดี เพราะจะอาภัพตกระกำลำบาก หากเกิดเวลากลางคืน จะมีสุข มั่งมีทรัพย์สินเงินทองค่าไถ่บริวาร ทำนายตามลักษณะเดือนที่เกิดในปีระกา ท่านผู้เกิดปีระกาที่เกิดในเดือนหา เดือนหก และเดือนเจ็ด ได้แก่ไก่บ้านคนเลี้ยง ธาตุเหล็กน้ำพี ท่านว่ามักเป็นคนใจบุญใจคอกว้างขวาง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สละประโยชน์เพื่อส่วนรวม เมื่อวัยเด็กมักลำบากเข็ญใจ เมื่อเติบใหญ่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนมีอำนาจวาสนา เป็นชายชะตาเขาเกณฑ์ดีหลาย เป็นหญิงมักอาภัพสามี ทำให้นาหัวสวนหรือประกอบการค้าจะเจริญก้าวหน้ามีกำไรหลาย ท่านผู้เกิดปีระกาที่เกิดในเดือนแปด เดือนเก้า และเดือนสิบ ได้แก่ไก่เถื่อนเลี้ยงยาก ธาตุเหล็กผสม ท่านว่ามักเป็นคนมีสติปัญญา ปฏิภาณไหวพริบดี เท่าทันคน มักให้ไวหายไว ทำราชการบ่ค่อยดี แต่ทำให้นาหัวสวนค้าขายดี ท่านผู้เกิดปีระกาที่เกิดในเดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสอง และเดือนหนึ่ง ได้แก่ไก่สีเฮือนธาตุเหล็กกล้า ท่านว่ามักเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญา จะถือคนอื่นหลอกลวง ทำมาหากินมักตกยาก ได้แต่ความโศกซ้ำระกำใจ ทำราชการงานหลวงพอกุ้มตัว แต่หากทำให้นาหัวสวนค้าขาย พอเอาตัวรอดได้ ท่านผู้เกิดปีระกาที่เกิดในเดือนสอง เดือนสาม และเดือนสี่ ได้แก่ไก่พญาเลี้ยง ธาตุเหล็กไหล ท่านกล่าวว่าเป็นคนมีสติปัญญาเฉียบแหลม มีวิชาความรู้ดี ทำราชการจะได้เป็นรัฐมนตรีขุนนางใหญ่หลวง ทำให้นาหัวสวนจะมีพออยู่พอกิน หากทำราชการค้าขายหรือธุรกิจติดต่อจะมีกำไรดี ทำนายตามลักษณะวันเกิดในปีระกา ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ไก่ซนพนันเอาบ้านเมือง มักเหนื่อยกายแต่สบายใจ ชีวิตจะดีหลาย ท่านที่เกิดวันจันทร์ ไก่พนันบ่อนเถื่อน มักตกยาก ให้ผู้อุปถัมภ์ค้ำจู ชีวิตบ่ค่อยดี ท่านที่เกิดวันอังคาร ไก่ซนมักใจหนักเลง มีอำนาจ มีศัตรูหลาย ชีวิตดีปานกลาง ท่านที่เกิดวันพุธ ไก่พระโพธิสัตว์เลี้ยง มักมีปัญญาดี ชีวิตจะดีหลาย ท่านที่เกิดวันพฤหัส ไก่ราชครูเลี้ยง มักโอหัง ยิ่งในเกียรติศักดิ์ศรี ชีวิตจะดีปานกลาง ท่านที่เกิดวันศุกร์ ไก่ประสาราช มักเจ้าสำราญ ชีวิตบ่ค่อยดี ท่านที่เกิดวันเสาร์ ไก่วัด มักอิสระ มีความสุขดี ชีวิตจะดีหลาย สุดท้ายนี้ อยากฝากท่านผู้ฟังทุกท่านว่า คำทำนายนี้ เว้าถึงภาพรวมของคนที่เกิดปีระกา เนื้อหาบางส่วน อาจจะขัดแย้งหรือบ่ตรงทั้งหมด คนเกิดปีเดียวกัน จะมีนิสัยเหมือนกันนั่นในความเป็นจริงก็คงจะเป็นไปบ่ได้เลย ทั้งนี้ก็อาจจะมีหลายปัจจัยที่แตกต่างกันออกไป แต่โดยรวมก็อาจจะมีส่วนคล้ายกันเป็นส่วนใหญ่ ขอให้ท่านผู้ฟังไปพิจารณากันเอาเอง และถ้าท่านผู้ฟังคนใดที่คิดว่าตัวเอง มีบุคลิกและนิสัย ตามที่ข้าพเจ้าได้เว้าออกไป ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกเล่าสู่กันฟังได้ เพื่อแชร์ให้เพื่อนๆได้ฮู้นำ และก็ขออวยพรให้ท่านที่เกิดปีระกา ที่เข้ามาหาฟังทุกท่าน สุขกายสบายใจ และสมปรารถนาทุกประการ